เกษตรกรช่วยลดโลกร้อน งดเผาตอซังข้าว ด้วยวิธีไหนครับช่วงนี้ อัดฟางก้อนขายดีครับพี่น้อง ทีนี้ฟางที่มาอัดนี้หนึ่งก็คือฟางที่เวลาเราเกี่ยวเสร็จ เกี่ยวเสร็จ แล้วทีนี้ พอเกี่ยวมันก็สีว่างเป็นถาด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 เรียงรายไปอย่างเงี้ย ก็สิไปอัดเอาครับนอกจากจะอัดเอาฟางตรงที่เกี่ยวนี้แล้ว แล้วก็ยังบางทีก็อัดเอาตอซังข้าวอีกนะครับ ปกติแล้วตอซังข้าวเผาครับพี่น้อง หรือเศษเฟืองเศษฟางส่วนใหญ่ก็เผาแล้วครับบางคนเผาทิ้ง แต่ตอนนี้แม้แต่ตอซังข้าวก็ไม่ให้เหลือไม่ให้หลอ แต่ว่าตอซังข้าวนี้จะราคาไม่แพง ไอ้เท่ากับไอ้เฟืองครับพี่น้องเฟืองนี่หมายถึงว่าเวลาเกี่ยวมันจะตัดงี้ตัดเป็นครึ่งเป็นครึ่งเป็นครึ่งไป ทีนี้พอ ตัดไปตัดไปมันก็สีเอาเม็ดขึ้นไปนั่นบ่ล่ะ สีเอาเม็ดมันขึ้นไป แล้วทีนี้ ตอมันที่ติดกับดินนี้ ก็สามารถเอาไปเลี้ยงวัวได้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่เกรด A ครับ เป็นเกรด B เกรด C ไป แต่วัวมันก็กินนะ แต่ยังไงก็เอาเคาะขี้ดินออกเลยเด้อ <laughs> อย่ามีขี้ดินไหลครับพี่น้อง ก็ถือว่ามันจะทำให้ โลกเราไม่ร้อนมาก เพราะว่า แม้แต่ตอซังข้าวก็ไม่เหลือไว้ให้เผาครับ ทำเป็นฟางอัดแท่งขายได้ทั้งหมดเลย ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าหลังจากที่ชาวนาเริ่มทำการเกี่ยวข้าวนาปี บรรดาผู้ประกอบการรถรับจ้างอัดฟางก้อน ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ต่างพากันออกอัดฟางข้าวเพื่อเตรียมส่งจำหน่ายให้กับลูกค้า เนื่องจากตอนนี้มีความต้องการฟางก้อนอัดแท่งเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องนำไปใช้ในการเลี้ยง ปศุสัตว์ต่างๆรวมไปถึงกลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกพืชผักที่กำลังมีความต้องการฟาง ไปใช้ในแปลงเพาะปลูกเป็นจำนวนมากจึงทำให้ราคาฟางก้อนอัดแท่งราคาขยับขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง นายภัคพลนินคอนบุรีเจ้าของรถรับจ้างอัดฟางก้อนบอกว่าในปีนี้แม้ว่าในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจะได้โอกาสทำนาปีกันทั่วหน้าและมีฟางให้ได้เก็บจำนวนมากเนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ต้องการที่จะลดการเผาตอซังข้าวและเหลือไว้ทำปุ๋ยในฤดูกาลเพาะปลูกต่อไป แต่ตอนนี้ความต้องการฟางก้อนอัดแท่งค่อนข้างสูงเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงโคกระบือและกลุ่มผู้เพาะปลูกพืชต่างๆที่ต้องการกักตุนฟางเอาไว้ในช่วงฤดูแล้งปีหน้าที่คาดว่าจะยาวนานและรุนแรงกว่าทุกๆปีเนื่องจากสภาวะ โลกร้อนที่หลายภาคส่วนกำลังกังวลกับนี่แล้ว การที่จะ ทำนาปรังในรอบต่อไป ทีนี้ชาวนาส่วนใหญ่ก็จะรีบเผาใช่ไหม เผาแล้วก็ไถไง ทีนี้มันก็ดีตรงที่ว่าตอก็ไม่ให้เหลือเอาให้เกลี้ยงเลยนะครับ ใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเลย แล้วคนที่อัดฟางก็มีจำนวนมากยิ่งขึ้นครับ ธุรกิจนี้โอ้เติบโตเร็ว เพราะคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะนะครับ แล้วทีนี้ใครมีตอฟาง ใครที่เกี่ยวข้าวสีข้าวเสร็จใหม่ๆเนี่ย สีไปเอาฟรีบ่ได้เด้อซุมือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเอาเลยเอาเลยใครอยากมาอัดเอาเลย แต่ทุกวันนี้มันก็ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชากันแล้วครับพี่น้องเห็นไหม พอรู้ว่าฟางข้าวมันมีราคาตอข้าวมันมีราคา ก็ขายกันนะครับ ดีกว่าไม่ได้ได้เท่าไหร่ก็ต้องเอานะครับ โดยราคาฟางก้อนอัดแท่งตอนนี้ หากมารับซื้อตามทุ่งนาราคาก้อนละ 25-30 บาทอันนี้มาขนเอาเองนะ แต่หากจำหน่ายกันตามจุดกระจายในตัวเมืองราคาก็จะสูงขึ้นถึง 40 บาท ถ้านอกฤดูกาลในช่วงไหนที่มันขาดแคลนฟางได้พี่น้อง ปีก่อนนู้นที่น้ำท่วมป๊าดฟางก้อนละ80 ถึง 100 บาท ปีก่อน แต่ปีที่ผ่านมาสูงสุดไม่เกิน50 บาท นะในช่วงที่มันไม่มีจริงๆนะครับ แต่ถ้าซื้อตอนนี้ก็อยู่ระหว่างนี้แหละ คนที่ได้ถูกที่สุดก็น่าจะประมาณสัก เอาถูกที่สุดให้เลย ประมาณ22 บาท22 บาทนี่หมายถึงคนที่ได้ถูกที่สุดนะ คงไม่ต่ำกว่านี้ สูงขึ้นมาหน่อยก็24 บาท25 บาท บางท้องที่ก็30 บาท แต่นี่ต้องไปขนเอาเอง แต่ให้เขามาส่ง ก็จะแพงขึ้นอีก ทีนี้ก็อยู่ที่ข้อตกลงว่าเอามากหรือเอาน้อยด้วยนะครับ